สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะสินค้านะคะ ให้กับคุณนะคะ คุณกันพิสานะคะ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าเซตพิเศษ 1,990 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ คุณลูกค้าเลือกมา 3 ชิ้น คุณลูกค้าเลือกมา 3 ชิ้นสวยทุกชิ้นเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าเลือกได้นะคะ เป็นงานประเภทเดียวกัน คือผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าคละกันได้เลยนะคะ รวมได้เลยนะคะคละกันได้เลยนะคะ ขอว่า 3 ชิ้นนะคะ 3 ชิ้น 1,990 บาท 3 ผืนนะคะ 1,990 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะ 3 ผืนเลยนะคะนี่ค่ะ3 ผืนแบบนี้นะคะ 1,990 บาทนะคุณลูกค้านะ ราคาเต็มมัน 2,000 กว่าบาทเลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอเนาะใส่กันแบบยกบ้านเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆกันยกบ้านเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเผื่อเนาะคุณลูกค้านะคะ มีงานมงคลงานแต่งงานบวชนะคะ เราตัดเอาไว้ได้เลยเนาะเราตัดได้เลยนะคะนำไปตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าอบนิ่มแล้วนะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ ส่งตัดได้เลย ไม่ว่าจะตัดผ้าถุง ตัดผ้าถุงตัดกระโปรงตัดกางเกง หรือว่าจะตัดชุดแสกใส่อยู่บ้านสบายๆก็ตัดได้นะคะ คุณลูกค้านะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟทั่วไทยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ รับสีไหนเฉดไหนมีเยอะแยะมากมาย มีเยอะแยะมากมายให้เลือกให้ช็อปนะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วก็เข้าชมคลิปย้อนหลัง เข้าชมคลิปย้อนหลังได้ทั้ง 2,000 คลิปเลยค่ะ ตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลย คุณลูกค้าลองเลือกลองชมดูนะ แต่ถ้านะคะกรณีแบบว่าผ้ารุ่นไหนหมดอะไรยังไงทางร้านเราก็จะแจ้งให้กับคุณลูกค้าทราบนะคะ ว่ารุ่นนี้หมดแล้วนะ เอารุ่นนี้แทนได้ไหมยังไงก็รบกวนคุณลูกค้าดูเผื่อๆไว้ด้วยนะคะ สั่งซื้อ 3 ผืน 1,990 บาท 1,990 บาท คุณลูกค้าจะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางทางร้านเราก็มีบริการหมดเลยนะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจ้าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะอย่าลืมนะร้านผ้าไทยร้านผ้าไทยผ้าทอร้านผ้าไทยผ้าทอสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสามารถนำไปตัดได้เลยเห็นไหมตัดเป็นผ้าถุงสวยเลยเนี่ยค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอนะคะ นุ่มเบามากๆนะคะนี่เบามากเบาสบายค่ะ ใส่แบบว่าสบายๆสวมใส่ไปทำงาน สวมใส่ออกงานได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวมใส่ออกงานได้เลยนะ ใส่ผ้าไทยผ้าทอสวยๆค่ะ ใส่ผ้าไทยผ้าทอสวยๆใส่ได้ทั้งวันเลยนะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสนใจสั่งซื้อนะคะ สินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ สนใจนะผ้าไทยงานผ้าไทยผ้าทอดีไซน์ใหม่ๆ งานผ้าไทยผ้าทอในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ อยากเนาะอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการนำเสนอนะคะ ผ้าไทยในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า นุ่มได้ออกแบบดีไซน์นะคะนุ่มได้ออกแบบดีไซน์ร่วมกับช่างนะคะ ก็เนาะอยาก present อยากนำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมในทุกๆวันเลยนะ อย่าลืมนะกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งนะ แล้วมันจะมีข้อความอัตโนมัติขึ้นเลยคุณลูกค้ากดคำว่าทั้งหมดได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาเนาะแล้วก็เจอกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะคะ คุณลูกค้านะอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากแนะนำบอกต่อ ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ คุณลูกค้าขารับเซตนี้พรีเมียมจุใจไปเลยค่ะ รับแบบจุกๆไปเลย 1,990 บาทได้30,000ไปเลยค่ะ คุณลูกค้าคะแถมของแถมแบบจุใจอีกต่างหากค่ะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ